อย่าให้วัตถุนะครับชื่อเสียงหรือเงินทองเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานในความสุขของเรา พยายามฝึกใจเนี่ยให้มันมั่นคงไม่หวั่นไหวในสิ่งเหล่านี้ แล้วลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลเราไม่กลับมาทำร้ายชีวิตของเรา ลาภยศสรรเสริญ ลาภก็คือตัวเงินทองที่ดินบ้านต่างๆนี่คือลาภนะครับ ยศก็คือตำแหน่ง นะครับความสำคัญที่สังคมให้เรา สรรเสริญก็คือคำชื่นชมจากผู้อื่น สามตัวนี้มันคือสิ่งที่เป็นของกลางๆ ใช้ให้มีประโยชน์มันก็จะมีประโยชน์นะครับใช้ให้เป็นโทษมันก็มีโทษซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะส่งผล กับความสุขทางกายภาพแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันไม่ได้มีคุณและโทษในตัวของมันเองนะครับแต่จิตที่เข้าไปยึดเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์ในปุถุชนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราครอบครองสิ่งใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งความสำคัญไม่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญเนี่ยนะครับเมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเราจะเอาจิตเข้าไปผูกกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งลาภยศสรรเสริญใดๆเนี่ยนะครับมันตั้งอยู่ในความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งสิ้นมันมีการเกิดขึ้นนะครับมันมีการตั้งอยู่มันมีการดับไปทีนี้ความผันผวนของสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อเราจิตใจเราเข้าไปยึดโยงเนี่ยมันทำให้ความสุขของเราเนี่ยมีความสุขสุขทุกๆแขวนไปกับความเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ด้วยพระพุทธองค์ท่านเลยให้มีสติชำเลืองมองนะครับว่ามีจิตเข้าไปยึดสิ่งเหล่านี้หรือไม่พูดง่ายๆคือเรามีสิ่งเหล่านี้ได้นะครับแต่ต้องตั้งตนอยู่ในสัมปชัญญะสำรวจตรวจสอบตนเองอยู่เสมอว่าเราเอาใจเข้าไปยึดอยู่กับวัตถุหรือไม่ เอาใจเข้าไปยึดอยู่กับตำแหน่งหรือไม่เอาใจเข้าไปยึดอยู่กับคำชื่นชมของผู้อื่นหรือไม่ เราจะสังเกตเห็นนะครับสมมติว่าใครคนหนึ่งเนี่ยชมเราแล้วจิตใจเราฟูเนี่ยนะครับมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เรา ไม่รู้สึกไม่ดีเวลาที่ถูกผู้อื่นนินทาและในโลกของความเป็นจริงนะครับมนุษย์เนี่ยควรจะฝึกให้ตนเองเห็นทั้งคุณและโทษของโลกคือเห็นทั้งรสอร่อยของมันก็คือในส่วนดีของสิ่งนั้นๆเห็นทั้งพิษของมันก็คือในส่วนเสียของสิ่งนั้นๆและถ้าเป็นไปได้นะครับเราควรฝึกให้ตนเองเนี่ยมีความสุขโดยไม่ยึดโยงกับสถานการณ์ คือเมื่อเรามีความเป็นอยู่ในชีวิตที่ดี กินดีอยู่ดีนะครับเราก็มีความสุขกับอาหารการกินที่ดีของเราแต่มันต้องไม่หมายความว่านะครับเวลาที่เราได้รับประทานอาหารที่ไม่ดีหรืออาหารที่เป็นธรรมดาพื้นๆแล้วเราจะมีความสุขไม่ได้นะครับพูดง่ายๆถ้าวันไหนเราได้กินอร่อย เรามีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นรสชาติของความอร่อย วันไหนที่เราได้กินอาหารรสชาติธรรมดาธรรมดาเราก็สามารถที่จะมีความสุขอยู่ได้ ถ้าเราเป็นคนรวยนะครับเราก็หาความสุขในแบบที่เป็นคนรวย ถ้าเราเป็นคนจน เราหาความสุขจากความเรียบง่ายอยู่ได้ อย่าให้วัตถุนะครับชื่อเสียงหรือเงินทองเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานในความสุขของเรานะครับให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือ แต่อย่าให้มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรานะครับพยายามฝึกใจเนี่ยให้มันมั่นคงไม่หวั่นไหวในสิ่งเหล่านี้ แล้วลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เกื้อกูลเราไม่กลับมาทำลายชีวิตของเรา